สะพานไม้ไผ่ทอดวักฝัน ให้ก้าวเดิน เผชิญเรื่องราวอันมากมายมีดี และมีร้ายจากลายบนสะพานไม้ทอดแขนจึงเป็นสะพานไม่มั่นคงความผูกพังลงลมลงคงคาแต่เธอก็จับมือฉันร่วมก้าวมาสองใจศรัทธาไม่จมของข้าไม่ปล่อยมือจึงเป็นสะพานที่ทอดยาวเหน็บหนาวให้แสงดาวแสงไฟ ไม่มั่นคงสักเท่าไร จึงใช้ใจสาดแสงเพื่อนำทาง โยโย่ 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 let's go สะพานที่สร้างจากไผ่อันผูกมาตั้งแต่การเวลาจะมาจากไหนก็ไปกันไปไปด้วยใจศรัทธาไม่ใช่ว่าสีพี่หงและไม่ใช่นกภาษาคุณนายมันจึงไม่อาจเป็นการสะพานมันไหนที่การนกกับอีกาสาอยู่ในกระถางก็จึงว่าห่างจากแสงอาทิตย์กิ่งใบอันไม่โสภาเพราะเป็นชายคาบางคนก็ฟิตแต่หากเราประกอบเราเราเราบอกไปอย่างที่มันก็พอเพียงเพื่อผมบอกไม่มีแสงสว่างมาแค่นี้จะไปทองลูกนิมิตเป็นบาปเป็นหินแต่ก็เป็นทองจะเล็กของจิตไม่ไปประสานกันใจที่ทอดข้ามคลองแล้วเรียกว่าสะพานถ้าเราต้องการจะไปไกลมองถูกเก่าหรือเราตัญญาก็มีบางวันฟ้าขนองจึงเป็นสะพานที่ทอดยาวเหน็บหนาวให้แสงดาวแสงไฟ ไม่มั่นคงสักเท่าไร จึงใช้ใจสาดแสงเพื่อนำทาง โยโย่ โยโย่ โยโย โย โยโย โยโย สะพานไม้ไผ่สองเรา ยังก้าวไป สองใจยังฝันไม่ย่อท้อ ยังเฝ้ารอ อยู่ฝั่งฝัน แม้ว่าผมเดินบนทางที่ลำเค็ญจึงเป็นสะพานไม่มั่นคงความผูกพังลงลมลงคงคาแต่เธอก็จับมือฉันร่วมก้าวมาสองใจศรัทธาไม่จมของข้าไม่ปล่อยมือจึงเป็นสะพานที่ทอดยาวเหน็บหนาวให้แสงดาวแสงไฟ ไม่มั่นคงสักเท่าไร จึงใช้ใจสาดแสงเพื่อนำทางจึงเป็นสะพานที่ทอดยาวเหน็บหนาวให้แสงดาวแสงไฟ ไม่มั่นคงสักเท่าไร จึงใช้ใจสาดแสงเพื่อนำทาง
สวัสดีครับ ถึงพิษโลกแล้วครับ มาเจอพี่ชายครับ พี่ชายที่เคยวิ่งอยู่เคอรี่ด้วยกันนะครับ ครับ พีทีเบอร์สองหนึ่งสี่ครับ ฮะ เออ